สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ คุณชวลีอมาตยกุล กรรมการและเลขานุการ มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านำผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ไปศึกษาอบรมภาษาอังกฤษ และศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาการพยาบาล ณ วิทยาลัยเซช สหรัฐอเมริกา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายประสานไตรวัฒน์ไตรรัตน์วรกุล ประธานแผนกวิศวกรรมศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล และรองศาสตราจารย์อนุการอิสระเสนาณอยุธยา กรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์ นำนายณัฐตู้จินดา ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท และปริญญาเอก สาขาวัสดุศาสตร์และวิศวกรรมวัสดุ ณ สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงลงพระนามบันทึกความร่วมมือด้านวิจัยวิชาการและการพัฒนาหลักสูตรแนวใหม่ สี่ ปี สอง ปริญญา ของคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิล เครือรัฐออสเตรเลีย
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามเวลาท้องถิ่นของเครือรัฐออสเตรเลีย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นประธานการประชุมความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรร่วมสองปริญญาระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลเครือรัฐออสเตรเลีย โดยศาสตราจารย์ริกมิดเดิลตันผู้อำนวยการโรงเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลได้กล่าวถวายรายงานความก้าวหน้าในการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับคณะแพทยศาสตร์และ
So Peter uh, Allen and Doctor John Swain
การสาธารณ สุข ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
they've been undertaking joint publications
โดยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลได้มีการประชุมหารือร่วม
We have the local health district.
กับ อาจารย์คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาอย่างต่อเนื่องในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเพื่อให้หลักสูตรใหม่มีความทันสมัยและสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของทั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลโดยมีการออกแบบเนื้อหาให้มีความเชื่อมโยงต่อเนื่องตลอดทั้งสี่ปีทั้งด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และวิศวกรรมศาสตร์
Deepening this relationship.
ในช่วงหนึ่งปีครึ่งช่วงแรกนักศึกษาจะได้เรียนวิชาพื้นฐานด้านสุขภาพและวิทยาศาสตร์การแพทย์และแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมการแพทย์ณคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หลังจากนั้นนักศึกษาจะเดินทางไปศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลออสเตรเลียเป็นเวลาสองปีเพื่อเรียนรู้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ไบโอแมคคานิกการวิเคราะห์สัญญาณและการพัฒนาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ เมื่อนักศึกษาเรียนจบชั้นปีที่สี่และปฏิบัติงานโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมได้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดนักศึกษาจะได้รับปริญญาตรีสองปริญญาคือปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิล
Very happy to have this collaboration between the School of Electrical Engineering and Computing and uh, Chulabhorn Royal Academy. Um, it's a great opportunity for us to join together our engineering expertise with the medical sciences and then jointly to have this innovation, entrepreneurship, ethics and business focus to actually combine um, those aspects together.
โอกาสนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงลงพระนามในบันทึกความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลโดยมีศาสตราจารย์อเล็กซ์ เชเลนสกี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลเป็นผู้ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อแสดงเจตจำนงที่จะพัฒนาหลักสูตรใหม่ร่วมกันโดยเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลิตนักวิทยาศาสตร์ที่รู้จักคิดวิเคราะห์สังเคราะห์สร้างสรรค์งานวิจัยเป็นผู้ที่ได้เป็นทั้งวิศวกรและนวัตกร ที่สามารถประดิษฐ์คิดค้นพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์รวมทั้งสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือสามารถศึกษาต่อระดับปริญญาโทและเอกเพื่อต่อยอดเป็นอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมการแพทย์ต่อไปในอนาคต การจัดทำหลักสูตร สี่ ปี สอง ปริญญาแนวใหม่ของคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลครั้งนี้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาบุคลากรในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศรวมทั้งเป็นการยกระดับการศึกษาของประเทศให้ได้มาตรฐานสากลต่อไป จากนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระปฏิสันถานกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลและพระราชทานของที่ระลึกแก่อธิการบดีมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลพร้อมทั้งส่งพระราชทานพระอนุญาตให้ผู้บริหารของทั้งสองสถาบันเข้าร่วมถ่ายภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเปิดนิทรรศการและประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภาพพิมพ์และวาดเส้นนานาชาติครั้งที่ห้า วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันทรงเปิดนิทรรศการและประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภาพพิมพ์และวาดเส้นนานาชาติครั้งที่ห้าซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกับหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครจัดขึ้นทุกสามปีเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ศิลปินและนักศึกษาในสาขาศิลปะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมองที่หลากหลายและสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับศิลปินทั่วโลกอีกทั้งพัฒนาวงการศิลปะของไทยไปสู่มาตรฐานระดับนานาชาติโดยมีศิลปินชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด คนจาก ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกส่งผลงานภาพพิมพ์และวาดเส้นเข้าร่วมประกวดรวมทั้งสิ้น สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด ชิ้น ซึ่งผลงานประเภทภาพพิมพ์ที่ได้รับรางวัลแกรนด์ไพรซ์เป็นผลงานของศิลปินชาวจีน ส่วนประเภทวาดเส้น ผลงานของนายธนวัยพรหมรัตน์ศิลปินชาวไทย สำหรับผลงานที่นำมาจัดแสดงครั้งนี้ประกอบด้วย ผลงานที่ได้รับรางวัลทั้งประเภทภาพพิมพ์และประเภทวาดเส้น ตลอดจนผลงานของศิลปินชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ได้รับการคัดเลือกมาร่วมจัดแสดง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น โดยผู้สนใจสามารถเข้าชมผลงานต่างๆได้ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป การทำภาพพิมพ์โฟมอัด โดยนักศึกษาสาขาวิชาภาพพิมพ์ คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรด้วย
พระราชวงศ์พร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระคล้ายวันสิ้นพระชนม์ปีที่แปด วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์เสด็จไปทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลซึ่งพระราชวงศ์พร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีบำเพ็ญอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นวาระคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่แปดณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สิ้นพระชนม์เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา ตลอดพระชนชีพได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนานับประการทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านสังคมสงเคราะห์ตลอดมาโดยเฉพาะการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ตลอดจนเสด็จออกทรงเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาค ในช่วงสมัยที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่เก้ายังทรงพระเยาว์ทรงเอาพระทัยใส่บำรุงกิจการสาธารณประโยชน์ทุกด้านทรงอุปการะกิจการของสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาอาชีวศึกษาและการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคเป็นจำนวนมากเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์วชิราวุธวิทยาลัยโรงเรียนราชินีโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยโรงเรียนมหาวชิราวุธโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดาโรงเรียนสายน้ำผึ้งโรงเรียนศรีอยุธยาเป็นต้น นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และหอวชิราวุธานุสรณ์เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณและสืบสานพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทั้งทรงก่อตั้งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสืบสานพระกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ในด้านการสาธารณกุศลและทรงดำรงพระองค์มั่นคงในพระบวรพระพุทธศาสนาทรงนิยมความเป็นไทยและทรงยึดถือพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นแนวทางแห่งพระจริยวัตรและการปฏิบัติพระกรณียกิจโดยตลอดพระชนชีพ ในการนี้พระราชวงศ์และคณะข้าราชบริพารตลอดจนคณะลูกเสือแห่งชาติสโมสรลูกเสือเนตรนารีต่างๆได้วางพวงมาลาและถวายสักการะพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณเสาวภาประดิษฐานสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามด้วยรำลึกในพระกรุณาธิคุณในฐานะที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์คณะลูกเสือแห่งชาติ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อแผ่นดินและประเทศชาติมาโดยตลอดนับเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงบุญคุณของแผ่นดินที่ต้องตอบแทน นอกจากนี้ยังได้ก่อตั้งโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาเพื่อปลูกฝังให้ทุกคนรักชาติและไม่หลงลืมความเป็นไทยโดยร่วมกับหน่วยงานต่างๆนำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้มาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพความเป็นอยู่และเข้าใจบริบทของสังคมพหุวัฒนธรรม
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเดินทางไปยังวัดทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเพื่อกราบนมัสการพระครูปราโมทศรีตคุณเจ้าอาวาสและถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์พร้อมกับเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ โดยสอบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนปัญหาอุปสรรคต่างๆเพื่อหาแนวทางแก้ไขให้มีชีวิตอย่างมั่นคงตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งไปเยี่ยมผู้นำศาสนาณมัสยิดนัดมุตตินตำบลทรายขาว โอกาสนี้โต๊ะอิหม่ามและประชาชนในพื้นที่ได้สวดดูอาถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยองคมนตรีได้กล่าวให้กำลังใจโต๊ะอิหม่ามและผู้ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติภารกิจดูแลพี่น้องมุสลิมเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีและความสันติในพื้นที่ จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลโคกโพในการเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สี่ร้อยหก ชุดไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ปัจจุบันโรงพยาบาลโคกโพเป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียง มีผู้ป่วยไปรับบริการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกกว่า สามหมื่น คน ต่อจากนั้นเชิญอุปกรณ์เครื่องเขียนพระราชทานจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ อำเภอเมืองปัตตานี ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับเด็กด้อยโอกาส เด็กกำพร้า และเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หกร้อยห้าสิบห้า คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามโดยโรงเรียนมีการพัฒนาความสามารถและทักษะต่างๆ ด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เพื่อฝึกให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริ
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ โอกาสนี้ได้บรรยายพิเศษแก่คณาจารย์และนักศึกษาคณะครุศาสตร์ในหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายและพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาสู่การสร้างแรงบันดาลใจแก่ครูไทย จากนั้นไปเยี่ยมชมพื้นที่ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยณตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงซึ่งได้นำองค์ความรู้เทคโนโลยีและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาชุมชนตลอดจนยกระดับและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นรวมถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ตราสินค้าและการทำตลาดออนไลน์ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นนโยบายที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศใช้เป็นกรอบในการปฏิบัติเพื่อเสริมพลังแห่งการเรียนรู้สู่ชุมชนเชิดชูงานศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกทั้งบูรณาการด้านองค์ความรู้สู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
องคมนตรีติดตามงานในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งจังหวัดเชียงรายและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่าจังหวัดพะเยา วันนี้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปตรวจเยี่ยมและติดตามงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาดอยผาหม่นเริ่มดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีหมู่บ้านอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์รวม เจ็ดร้อยสิบ ครัวเรือนเป็นชาวม้ง อิวเมียน และจีนยูนานโดยเน้นด้านการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรปลูกพืชผักไม้ผลไม้ดอกเมืองหนาวรวมทั้งกาแฟและพืชไร่ภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยมีผลผลิตหลักได้แก่ฟิลเล่ไอซ์เบิร์ก butterhead baby cos พีชพลับฟัน พลับพันฟูยูและกาแฟอาราบิก้านอกจากนี้ยังส่งเสริมงานด้านหัตถกรรมและปศุสัตว์ด้วย จากนั้นองคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่าอำเภอปงจังหวัดพะเยาที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันมีพื้นที่ส่งเสริม เจ็ด หมู่บ้านรวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนเป็นชาวม้งและอิ้วเมียนมุ่งเน้นพัฒนาด้านการปลูกพืชผักภายใต้โรงเรือนและไม้ผลเขตร้อนภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยผลผลิตหลักได้แก่พริกหวานมะเขือเทศโครงการหลวงคะน้าฮ่องกงองุ่นอะโวคาโดเสาวรสเคปกูสเบอรี่และเมลอนญี่ปุ่น มีเกษตรกรสมาชิก สามสิบสาม ราย นอกจากนี้ยังสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนเช่นโครงการหมู่บ้านสะอาดหมู่บ้านปลอดยาเสพติดตลอดจนการอนุรักษ์งานหัตถกรรมชนเผ่าอิ้วเมียนที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถให้มีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะสมาคมครูผู้ปกครองและเครือข่ายโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตชมรมปูก้ามดาบโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางนาผู้บริหารและพนักงานกลุ่มบริษัทสยามฟาร์มาซูติคอลจำกัดตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนทั้งในยามปกติสุขและในคราวประสบภัยพิบัติต่างๆนอกจากจะทรงโปรดให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยข้าราชบริพารในพระองค์และหน่วยงานต่างๆร่วมกันบรรจุถุงยังชีพพระราชทานสำหรับนำไปช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วยังโปรดให้จัดโรงครัวเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารให้บริการแก่ประชาชนเพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่สดใหม่และสะอาดเป็นการป้องกันการเกิดโรคภัยไข้เจ็บด้วย
ขอเชิญประชาชนร่วมสวดมนต์ในพิธีมหามงคลที่รัฐบาลได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้รัฐบาลจัดพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระลานพระราชวังดุสิตในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบแปด นาฬิกา จึงขอเชิญประชาชนร่วมสวดมนต์ในพิธีดังกล่าวซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รูปร่วมเจริญพระพุทธมนต์ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์และหนังสือพระสุนทรีวาณีเป็นพระราชกุศลธรรมทานพระราชทานแก่ผู้ไปร่วมสวดมนต์ในพิธีมหามงคลดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคลและความสุขของประชาชนทุกหมู่เหล่าอีกทั้งร่วมสืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ค่ำนี้คุณปิยณีเทียมอำพร ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ